หลายอยู่เด้แต่ว่าน้ำแห้ง
ฝนตกน้ำท่วมบางช่วงบางทีมงานมาขุดก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด้อครับ
นี่ไปอ้อมใส่กบ
สำนึกพ่อแล้วเถอะ
พ่ออ้อมแล้วล่ะเนาะ
แมนแมนแมนฝากขา
เอาให้เพิ่นฟักข้าวกัน
ของแท้เจ้าจะใส่หลายเลยจะสองซ้อน เพราะว่าลูกโดดมันหลายอยู่แล้ว เพราะว่าพุ่นหลายมันแหงพุ่นละมีตัวสมควรแล้วล่ะผักมันหลาย
ปูลงจ้ะ ดอกแค่ลงก่อนเนาะ หอมผักซี่ใส่ดอกแค่ผัก
หอมห่วยห่วยหอมผักซี่
ซี่หอมห่วยห่วยมาเด้อจ้ะวันนี้สุกแล้ว อายหวนหวน
โอ้มาเด้อ FC สมองสมบัติเรามาคุยน้ำวัยรุ่นน้ำเมตู่มื้อนี้เช้านี้ สวัสดีครับสวัสดีตอนสีสวยๆเนี่ยครับ สวัสดี FC สมองสุบอน เช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นครับเมตู่ครับ หาแนวอยู่ได้กิน ตามตรงไห้ตรงหน้าเฮา ที่เมตู่พุ่นละงอกๆอยู่ทางหุ่นเดี๋ยวพาไปหาเมตู่ เมตู่กำลังหาขุดปู
จ้าสวัสดีจ้า
แต่ ถึงบ่ล่ะเฒ่าเป็นจะมีโตนบ่ล่ะ ฝนตกลงไหม
โอ้ยแม่ม
โอ้ยได้ยินบ่พี่น้องเอ้ย
เนาะ เจ้ามาทวงข่อยจังซั่นล่ะ
สับเอาเลยตัวตี โอ้ยนี่
ข่อยเป็น เสาะลงหน่อยๆมันได้อัน
ตัวเทิกตัวแม่เฒ่า
ตัวแม่
มื้อนี้โซนก็มีตัวโอ้ยอยากกินอันอ่อมปูใส่กบใส่ผักชีลาวเบิ่งเด้นะ
ปกติเราน้ำมันน้ำมันไหลอยู่เด้แต่ว่าน้ำแห้ง
ฝนตกน้ำท่วมบางช่วงบาง ทีมงานมาขุดก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่เด้อครับ ก็ถือว่าได้หลายอยู่ ก็เลยบอกกันก็มีตัวปะเฮาไปลองเบิ่งหาเทียมันมีสุดดอกหาเทียมันย่างหาเทียมันบ่ได้ใหญ่ฮู้
เดี๋ยวจะเสียงแค่
ก็เลยว่าบ้าสุดดอกหาเทียดิ ปูจัก9 โต 10 โตพอได้หมกได้ออมพอได้ออมแล้วไป
หมกจังได
หมกกบ
เจ้าเคยหมกปูอยู่ติ
บ่ละมีตัวบ่ผิด
อยากหัวไป ที่ว่ามีตู้หมกปูเนี่ย
บอกอันคาดการณ์ว่า
ออม
กบสิออมสิกบเส้นนี้เดี๋ยวนี้มีตู้ข่อยก็เลยว่าลงว่ากบแล้วไปออมมันเนี่ยเอามีตู้คุณจะเข้ามึงดูเดี๋ยวสิหาหู้ซอยกัน ได้บ่มีตู้
สามหูได้สองตัว
โอ้มันฝนตกน้ำมันอัน มันใหญ่หมองเนาะ
มันออกแล้ว
นี่เท่าหู้นึงนี่แม่นบ่นี่แดงเจ้าไว้อยู่นี่
มันย่านน้ำท่วม
เนี่ยเขาเบิ่งน่ะ
ไปรุ่น
นั่นละข่อยว่าแดงๆนั่นละแม่นบ่
แม่นอยู่แม่นอยู่ที่มันใหญ่ขึ้นทั้งเส้นสิขึ้นหูหนึ่งสิ
โอ้ ยับจากใต้ขึ้นสู่เหนือ
แม่นย่านฝนเลย
มันย่านน้ำท่วมมันบ่หึ
แม่นย่านฝน
แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเพิ่นว่าไปหาไต่ปูยามคืนเพิ่นว่า
เอาไต้อันมันออกน้ำเตะ
มันออกมาอยู่หูมันได้ยามคืน
โอ้คือจีโปมนี่ติพญรุ่น
ห้วยที่ปมบอกยามโอ้ยามคืนมันออกอยู่ตัวเถือมันออกมา
เอาแต่
จะมีว่า
มีอยู่
เห็นตัวยึดสอดซับเลยเรา
เฮ้ย
แต่เก่าเจ้าว่ามัน
จั่วลงเลยละ
แจกเรื่อยๆเด้ แต่ถึงบ่เฒ่า
ถึง มันบ่เลิกเลยไปรุ่น
เตี้ย
นี่ดิ
ตัวเถิกตัวเมียเฒ่ามาเบิ่งกันนะ
เดี๋ยว
มื้อหมู่เจ้ากิน
ตัวแม่
ช่วงนั้นข่อยก็บ่
ตัวแม่เนี่ย
ข่อยยากเฮ็ดเหล้าเฮ็ดแจ่อยู่ ยากเฮ็ดเหล้าเฮ็ดแจ่อยู่เลยบ่ได้ออกมากินปิ้งปูน้ำหมู่พี่น้อง อยู่บ่เฒ่าขุดมื้อนะ
บ่แม่นน้ำท่วมไปหรอ
โอ้ยน้ำท่วมมันก็อยู่นี่นะแต่ก่อนมันก็อยู่ในน้ำอยู่เด้ ค่อยๆมันสิเละสิเละหา เดี๋ยวสับมันเด้อเฒ่า จกๆมันก็ดีตัว
หวยไปสิกะ
นั่นเด้ดังแก๊กๆอยู่นั่นแม่นบ่
บ่แม่น ผมบ่กล้าจกดอก
โอ้ยจกเบิ่งโลดมันอยู่หั่นล่ะ
บ่
มันสิเป็นหยังปูในน้ำ
ปูอยู่มาแต่มันมีสิ่งปลอมไป
โอ้ย
จังซี่
ไป มันตัวคนก็เป็นนกปูนี่ สิอยู่บ่ล่ะเฒ่า
ได้เจ้าจกเอาโตหันได้อยู่ติ
ได้แล้วตัวแม่อย่างดี นี่ ล้างน้ำสะอาดอย่างดีเลย หลายตัวเด้อครับ โคน หาหูปูให้แม่ขุนนี่เร็ว น้ำเย็นนอนอยู่เด้เบิ่งส่ง อยู่บ่เฒ่าเบิ่งส่ง
อยู่นี่
ติ
ได้แล้วมาเอาขู่มา
ออกมาเลยเฒ่าออกมาเลย เชี่ยเกียนออกมาเลยเฒ่า
ไปง่วมๆอยู่นี่
เออ
เดี๋ยว
ละโอ้ได้หลายตัวได้จัก10ตัวนี่ อ้อมหมดเลยต้น มา
เอาขู่มา อีกหูหนึ่ง เดี๋ยว
พ่อได้ขุดได้ปนได้อ้อมอยู่ล่ะเฮา
ได้อีกแล้วให้รุ่น
โอ้เฒ่า
ตื่นหนึ่งขวยนี่ มันเป็นดินหินไหม มันได้ขุดบ่ได้เลิก
ฝนตกตกสิไปจกเอาจีปมขุดจีปมอยู่บ่คักเป็นหยังติเนาะ
มันสิเลิกก็เก่าพุ่นแหล้วข้อยว่า
แม่นบ่บู
จังขี้ตมเด้อจ้ะ
ตัวเมียติมี
จักว่าตัวใดมันที่ตม
ตัวนี้ก็ดีหมดแล้วไป หาเลาะเบิ่งอีก
เจ้าฝนบ่ทันตก
แมงน้ำเย็น บักลาหาหนูติเดี๋ยวนี้บ่ได้หาหนูได้ลูก
เจ้าฝนบ่ทันตกหูอยู่นำมาน้ำจังหลายข่อยรุ่น
เตี้ย ไปเฮาไปหาเลาะเบิ่งงานหน้าต่อปะ
ลูกข่อยคนเอาแจเดียวแหม
ปะไปทางพี่ปะกลางงานหน้าพุ่นล่ะฮะเทียมัน อยู่มันจังได๋ตัวแม่
จกเอาเลยเนาะ
แม่น พ่อจกพ่อขุดก่อนนำมันแล้ว
ทำนี่กับพ่อออมแล้วล่ะพี่รุ่น นี่ไปออมใส่กบ
ไป หาเก็บผักมันสิสวย เฮาไปเก็บผักก่อนบ่
ไปกับไปตัวเก็บผักมาออม
แม่น ผักซี่ต้นหอมไปซั่นล่ะ
ไป ไปรุ่นไปเร็ว หาได้ปูแล้วก็เดี๋ยวเอาผักจ้ะ
หาเก็บผัก
ผักกันเด้อ สวนหน้าหน่อยกันละ แล่นน้ำพอเอาคน
เป็นได้มีตู้ไปยัง มึง
เนี่ยเอาหัวมากินได้เป็นเถาเขียวที่อยู่
เดี๋ยวมาอยู่ สายบัวนี่ก็สิพ่อได้แกงอยู่ตัวนี่เมตู้ สายบัวก็ถือว่าหลายอยู่เด้อพ่อได้แกง เสียบๆหวานๆอยู่ ค่อยเลี้ยวเด้อเถอะ ตัวไอ้ตะกี้ข่อยไม่เด็ดเอาเด็ดเอาโลโล
โอ้ยมันบ่แม่นแนวเด็ดเด้ เพิ่นให้ลีเอาเด้เก็บผักหอมเนี่ย ลีเอาอันใบใดมันอยู่นอกข้อหมู่แหม
ตามตำราเพิ่นว่าติ
แม่นเจ้าบ่รู้จักเจ้าเด็ดเอาเลยเหรอวะติ
ไว้ สัวเด็ดเอาเด็ดเอาโลโล
เด็ดเอาอันกลางๆเอาไว้ถ่ายมันป่งขึ้นอีก เอาล่ะเราไปรุ่น
โอ้กำใหญ่เถอะเถอะสมันก็ได้ดอกเอาผักซี่นี่เนาะ
ผักซี่กัน
เดี๋ยวผักซี่กัน
ผักซี่ดีเอาใบมัน เก็บเอายอดมันนำ
เด็ดเอายอดเลยเพิ่งเถอะ
ยอดก็ได้อยู่ เอาต้นขึ้นเดาให้นี่ ว่าจะเด็ดเอายอด
เด็ดไปเด็ดมามันลกตืมตัวนี้วะติ
เด็ดเอาไปรุ่น
ไปสำนึกพ่อเราเถอะ
พ่อออมแล้วล่ะเนาะ
แมนแมนแมนสำนึกพ่อออมเถอะ
โดด
เก็บพริกขี้หนูเพิ่นว่าเนาะ
นี่แหละหอมหิน
พ่อได้เป็นติดลูกโดด
ลูกโดดจักน้อย
จักเล็กจักน้อยพ่อได้ไปตืมกัน
เจ้า
ไป
ปานใดหอดปานนี้
แมน เพชรโพดแล้วพริกกันนี่
ไป ครับมาเก็บเอาดอกแค่ต้นน้อยๆเนี่ยนะจ๊ะ
พ่อได้ตืมกัน ผักหลายๆสนุกคุยได้ไหมตัว
นี่พ่อ ผักแซ่บ
แม่น
ต้นน้อยๆก็เป็นดอกนั่นนี่เอาต้นนี้น้ำเนี่ยเถอะ
แม่น แม่นก็เห็นโตมาปลูกบ่ได้จักกี่เดือนมั้งเป็น
เป็นดอกให้เก็บกินบ่
หน่วยเป็นดอก
เก็บผักมาแล้วจ้ะวัยรุ่นมีของฝากของตอนจากผู้ใดวัยรุ่น
ของฝากของต้น จากเบ้าต้น ถิ่นฐานบ้านเกิด กับของ อาจารย์ของอิสาน 100% ครับเพิ่นว่า ส่งตอกไม้ใหญ่รุ่นว่าซั่น เปิดเบิ่งนะ
ตอกอีหยังวัยรุ่น ตอกสันหนูเตะ
รุ่นน้ำกัน แม่นตอกล้อหนูล่ะ เห็นเพิ่นสั่นโอ้ยผู้บ่โพดเฮ็ดตอกเหียอยู่กับหนูก็แล่นเข้า
เมื่อวานแม่น้องไฟเป็นคนรับไปรษณีย์ ผู้ใดส่งกล่องไปรษณีย์เป่ามาให้ลุงรุ่น <laughs> เราเห็นมันแปร
คือบ่มีหยังว่าติ
แอน ที่แท้มันเป็นตอกตัวนี้เนาะระวังมือเด้อ มือระวังมือระวังมือ
โอ้ยเสลาไล่ได้ละมีตู้
มีดเข่าเด้เข่า
เปิดเบิ่งนะโอ้
โอ นี่ที่ต้อนพ่อแม่น้องไฟว่าอันกล่องไปรษณีย์เป่าแล้วรับ
นี่ที่เด็ด
เอาไปรุ่น
เห็นเพิ่นไปสั่นตอกบาดได้คักได้เนี่ย
สั่นวิธีใดล่ะ
ตอกคู
ฮะ
นี่ล่ะ
เอาอย่าเพิ่มสั่น หาที่อีหยังมา
หนูสิมาติโอ้
<laughs> ข่อยว่า
ย
อย่าเพิ่มสั่นข่อยย่าน
โอ้
น่าจะมีหยังมาบ่สู่ได้ข่อยแต่ว่ากาแฟอยู่นี่อยู่สามตาเสียอยู่นี่ดอกว่า
ดังดีดังดีโอ้ แน่นอนอีหลี เฮ็ดฝีมืออีหลี
มันมีแนวอื่นมา
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ส่งตอบมาให้ขอบคุณหลายๆเด้อเบ้าต้น ขอบคุณอาจารย์ที่เพิ่นส่งตอกที่เด็ดได้ไงรุ่นนี่เพิ่นว่าก็เลยถามว่า ราคาถ้าเทียบพี่น้องจากได้ก็จังขอไปทางพุ่นละทาง ช่องของ อิสาน 100% ครับ นี่ ตอกเพิ่นนี่แน่นอนอีหลีเห็นเพิ่นไปสั่นอยู่ ว่ามันสุดยอดสุดยอดอีหลีครับที่เพิ่น
จะเบิ่งในคลิปเพิ่นบอกไปรุ่นเนาะ
แม่นแม่นโอ้ยยิ่งจ่อๆซำนี่เนาะจุบโอจุบโอแม่ แต่ว่าก็ ตอนเอาเพิ่นก็บ่เห็นนั่นดอกเพิ่นว่ามันเป็นภาพรุนแรงแต่ว่าวัยรุ่นอยากลองเบิ่งซั่นเด้ก็เลยทักเข้าไปเพิ่นก็เลยส่งมาให้ขอบคุณถิ่นฐานบ้านเกิดขอบคุณอิสาน 100% เด้อครับที่ส่งต่อมาให้แต่ว่าเช้านี้ก็ มากินอ่อมกบ ใส่ปูกับพ่อใหญ่รุ่นน้ำเมตูเด้อครับ
จ้า
จักมื้อหนึ่งเดี๋ยวสิไป ทดลองเบิ่งจังค่อยติดตามครับ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสิส่งตอกมาให้วัยรุ่นแม่ตู้บ่ทันให้เล่าสั่นดอก
ย่านหนูมาก่อนติโอ้ยมันบ่มาดอกยามเว้นมีแต่กาแฟละมา
แม่ตู้ดังไฟเอาถ่านใส่จ้ะถ่านพอหน่อยซอยเดิม ใส่วัยรุ่นว่าสิเผาซะก่อน แม่ตู้เลยเอาถ่านใส่ไว้ถ่าเล่าจ้ะ วัยรุ่นกำลังเผากบจ้ะ
อย่างมันพ่อตึงๆนี่แหละเมตุพ่อมันฝักง่ายมันจังบ่ข้าว
แล้ว ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าบ่ข้าวเผาซะก่อนเนาะ
มันยัง ถือกินหอมข้นไฟมันก็สิได้รสชาติอีกแบบนึง อ่อมกบแต่พอแต่แม่เพิ่นก็พาเฮ็ดจังซี่นะส่วนมากมันดิ
ตะกี้อันเพิ่นเผาขี้เถ้าตัวเดี๋ยวนี้
โอ้ยโยนใส่ขี้เถ้าเบิบเลยแหล้วพอดีเฮามีหีบเหล็ก
มีถ่านเฮามีถ่านใส่เฮาก็เลยเผาถ่านจ้ะ
แม่น มีทาน ย่างจะข้าวกัน
เดี๋ยวให้วัยรุ่นเผาจะข้าวก่อนเด้อจ้ะย่างจะข้าวก่อน
มันพอได้อยู่เลยเมตุ
วัยรุ่นแล้วล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วกำลังฝักเด้อจ้ะ
กำลังฝักขาเป็นขา
เอาให้วัยรุ่นฝักจะข้าวก่อนเด้อจ้ะ
จีข้าวเบียร์
จีข้าวเปียตำแล้วเด้อเฒ่า
ใส่อ่อมกบ ตามรอบนึงแล้วบ่
แม่นสองรอบแล้ว
มันพอเอาเดี๋ยวทีเท่า
พอเอาดอกแข็งแก่แดดอกเนี่ยเอามาตำอีกวันนี้มันก็กรอบกรอบกรอบ ข้าวเบียร์ลงตำเด้อจ้ะ นั่นเห็นว่ามันกรอบแล้วเด้อวัยรุ่น ตำแล้ววันนี้ก็เอาเฮาก็เอาน้ำอ่อมกบมาคนแล้วก็เอาลงตัวย่ำนั่น เอา
เอาโคกสิตก <laughs> เฮ้ยมีนี่เอาเท่าเอาละ
<laughs> โคกสิควม อ่ะพอแล้วเนาะ จังน้ำถ้าคนอุจุ
เอา หมอขึ้นข้างห้อง
น้ำปลาแดก ปลาแดกของแท้เนี่ย
ของแท้เจ้าจะใส่หลายเลยจักสองช้อนบ่เกินสาม พริกเขาใส่จักครึ่งหนึ่งก็พอนี่มีตู้ เพราะว่าลูกโดดมันหลายอยู่แล้วนี่
ตำไปแล้ว พอแล้วเด้
น้ำปลาเจ้าใส่ไปก่อน
ยัง
ใส่นิดหน่อย ไปเอาไปข้างมัน
ลุกวาบวาบแล้วบัดนี้ หัว
ขัวพุ่นละมันแห้งพุ่นละมีตัวจังเติมน้ำ
เข้าเคียง
มันเขาแมน
ปรุง
เขาพริกเขาเจียกัน
คือฝักกบปีไป
ฝีมือเนาะ
มากระทะแห้งแล้วบัดนี้เติมน้ำเพิ่งรุ่น
เติมเลยเถอะสมควรแล้วละผักเท่าไหร่
อีกจังน้อยเนาะ
เลี้ยงแม่นแม่น อ้าวปานนี้แล้ว
ปูลงจ้ะ
น้ำฟดๆปูลงเป็นแค่น้อยนี่มันเลี้ยงก็เห่อตัว
น้ำเดือดแล้วเอาน้ำใส่ข้าวเบียร์จ้ะ ก็ยั่วแล้วมันก็สิเปื่อยไปรุ่น
คอยยั่วๆว่าติ
แม่น
ก็หอมแซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะ
หอมหอมไปอีกอย่างหนึ่ง
แม่น
แต่บ้านกฐินหน่อยมีตั้งแต่แซ่
เข้ามา
เอามาออก
มันก็สูตรไผสูตรมันล่ะมีตู้แนวมื้อนี้เฮ็ดแนวกิน
นี่สูตรของเฮาคือจีข้าวไหม้หอมห่วยๆ
บ่มีสูตรตายตัวเพิ่นว่าแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนการเฮ็ดแนวกิน
เอาน้ำใส่อีกจักหน่อยก่อน ยั่ว
โอ้ยผลลงดวงมันปูออกเริ่มออกเลี้ยงอุ้ยหุยโล มาเถาเอาข้าวเบียวมาใส่บัดนี้
เบียร์ลงเด้อจ้ะ
โอ้ที่เด็ด
เฮ้ยเดียงหุยๆเนาะพี่รุ่น
แม่น
ชิมรสชาติเบิ่งกันน่ะ
จางเข้มบ่ว่าติ
เป่า
เป่าดีๆเด้อเถาเอ้ยกินข้าวบ่แซ่บเด้ลิ้นลวก
พอดีดอกตัว
โอเค
แม่น แซ่บดอกเด้
เฮา เอาผักลงบ่เถา
เอาผักลงตัวบัดนี้เฮา
บ่ ผักลงโลดฮะ
เอาแค่ลงก่อนเนาะ
แม่น ผักหลายๆล่ะตัวนุคุย
หอมผักชีจ้ะ
หมู่แม่น้องไผแม่น้อยก็พุ่นละเพิ่นก็ค่ายากนั่นนี่อยู่
ติดธุระจ้ะทีมงาน
แม่นแต่ละคนก็ติดธุระ
นี่ตัวเอาบัดนี้ไปรุ่น อ่อมกบใส่ปู
โอ้ยหอมห่วยห่วยหอมผักชี
ใส่ดอกแค่ผักชีหอมห่วยห่วยมาเด้อจ้ะบัดนี้สุกแล้ว
ไว้เถอะปรุง
อายหวนหวน
โอ้
มาเด้อจ้ะ
ข้าวเบียร์ข้นๆโอ้ย
มาเด้อ
มาเด้อ FC สุหมองสุบอลเรามาคุยนำพอรุ่นน้ำเมตู้มื้อนี้เช้านี้ พูด ท้ายจ่อๆยั่วๆให้พี่น้องผู้เพิ่นมักปูมักอ่อมกบใส่ปูครับ
ลางคนเพิ่นก็มักปูเนาะ
แม่น ท้ายใกล้ๆยั่วๆให้พี่น้องเฮาได้เห็น
ขอซิมหน่อยเถอะพี่รุ่น
ผู้มัก ซีมเลยเมตู้
ซิมปูก่อนอย่างอื่นปูสวยสิซิมปู
หอม มันหวานส่ำใดวะติ
แซ่บ
ยกโป้เลยเถอะ
แม่น
มาบัดนี้กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อครับ คุยลงนะ มาเด้อ FC สุหมองสุบอนแล้วครับกินอ่อมกบน้ำมีรุ่น สุดยอดเลยเมนูนี่ มันหอมมันปูน้ำเนาะ
มาเด้อจ้ะ พี่น้องสุหมองสุบอนนั่นล่ะ กินอ่อมกบใส่ปูอ่อมปูใส่กบ
อันไหนก็อยู่อ้อมใส่กันคือเก่าเลยมีตัว
แม่น ใส่ผักซี่จ้ะผักซี่ผักหอม นัวคักเด้เฒ่า เป็นหยังจึงว่านัวที่มันมีปูใส่น้ำแหม
เห็นลูกโดดป่ะเถอะ
เด้ เฮาคือใส่หลายอยู่เนาะ
บ่แม่น
คำเขาคุยจังซี่แซ่บตัว นัวนี่
ดองปูกับมันเด้อ
อาหารธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ อยู่ไร่อยู่นา
โอ้อาหารสันยอดนี่บ่ธรรมดาเด้กว่าสิได้กิน หากินง่ายปานใดเด้อ ปีนี้
แต่ว่า ผลบ่ทันมาท่วมมันหาง่ายเด้อ
ปีนี้ถือว่าดีเด้บ้านเฮาโชคดีที่ว่ามีปูกิน ปีกายนี่หายากไปหาขุดบ้านอื่นพุ่น
มันเป็นนำปีเนาะพ่อใหญ่รุ่น
ติดลูกโดดหอมหินมานึง
หมู่พี่น้องเพิ่นอยู่ทางไกล กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาเพิ่นบ่มีหม้องก่นคือเฮาเนาะ
ห่วยบ่แล้วไปคนอยู่ตลาดนั่นแหล้วอยู่ใน
เพิ่นก็สิ
กรุงเทพทำงาน
อยากกินอาหารธรรมชาติ บ้านเฮาหาลางเที่ยหาเอาก็ได้เนาะเพิ่นรุ่นเนาะ
เห็นลูกโดดออกมาให้เด้อ โอ้ ยิบเดียวเดียวถึงสองตัว
เขาคือใส่หลายลูกโดด
ก็ว่าอยู่ เจ้าจ้องไปถามพ่อไปละ
จง แบ่งไว้แล้ว ลูกโดด ลูกโดด
มา
เอา
ใส่หอมเนี่ย
กล้ามปูได้เหรอ สีคือกันสิว่าลูกโดดบ่ได้
บ่ ดองปู
มันจ้ะ
เห็นไดเนาะมันเนาะสิได้กินเนาะ
จิ้มออก นั่นละ เอาช้อนไม้เนี่ย ช้อนจิ้มละ ช้อนขั้นนี้
คุยเอาเถอะ จังหอม ถือคำเขานำบ่ ขากบอยู่พี่ทั้งนานเอาเนี่ยเถอะ
นี่ได้กินข้าวสองคน ทีมงานติดธุระจ้ะ
ต่างคนต่างมีภารกิจ
ภารกิจเฮาก็มีอยู่เวียก
พอใหญ่มาครั้งเด้อติดผักหลายๆจังซี่โอ้ยเราคุยเอาคุยเอา จ้องหลายอยู่ดอก
อ๋อมันปูมันแซ่บเนาะ มันหอม
หอมนุ่มดีตัว จะได้ขอบคุณแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนนะครับที่ติดตาม ลืมบ่ได้ครับนี่ ที่เด็ดเช้านี่ ขอบคุณถิ่นฐานบ้านเกิดขอบคุณอีสาน 100% เด้อครับที่ตอกไม้ใหญ่รุ่น ขอบคุณหลายๆ เช้านี้มื้อนี้วัยรุ่นครับกับเมตู่ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ถิ่นฐานบ้านเกิดแล้วก็ อีสาน 100% นำเด้อครับ